สบายดีพ่อพี่น้องสบายดีเพื่อนๆเนาะชาวหาเงินออนไลน์ทั้งหลายทั้งไทยและลาวเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนเฮ็ดภารกิจ หรือว่าสอน add เพื่อนแอป พาร์ทไทม์กับ WeChat ให้หารายได้จาก WeChat แบบนี้คือในรูปนี้ให้ได้มันหลายแล้วก็ให้มีคนรับเนาะก่อนอื่นเราก็ต้องมี WeChat กับแอปพาร์ทไทม์นี่แหละเราเข้ามาที่แอปเนาะปึ๊บนี่ มันจะขึ้นมาให้ขอภารกิจเนาะอันนี้สำหรับมันผู้ที่สมัครผ่านเนาะก็คือ ขอภารกิจจึ๊บนี่แล้วเราก็จำใส่ภารกิจที่ได้รับจำปึ๊บใส่นี่เนาะแล้วกดยืนยันไปนี่มันก็จะขึ้นไปแบบนี้ มันก็จะขึ้นมาให้เลยภารกิจเราเห็นบ่ภารกิจที่ได้รับเนาะเอามาหน้าแรกเอามาที่ภารกิจ ภารกิจที่ได้รับเนี่ยเนาะเราก็กดเข้าไปปึ๊บนี่เห็นบ่มันจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้ แล้วให้เพื่อนกดเข้ามาที่คัดลอกขั้นตอนทำอิฐคัดลอกปุ๊บคัดลอกอัน ไอ ดี เนาะ ยู ไอ ดี ของผู้ที่เขาแนะนำมาให้แล้ว ออกมาหน้า WeChat แล้วกดปุ่มไม้บวก กดเพิ่มเพื่อน แล้วกดวางปึ๊บกดวางค้นหาเนาะค้นหาเห็นแล้วกดเพิ่มเพื่อน add เออก็จะประมาณนี้ แล้วกลับมาหน้านี้อีกคัดลอก แล้วก็วางเพิ่มเพื่อนสองคนสองคนก้อนพ่อเนาะทุกคนเฮาก็มาลิ้นอันนี้เข้ามาที่เรื่องราวนิยมนี้ แล้วเฮามาเบิ่งหยังก็ได้มาลิ้นแถวนี้เนาะมาลิ้นวิดีโอแถวนี้ให้ไม่มีการเคลื่อนไหวใน WeChat ของเฮาเนาะนี่แม่นวิธีการบ่ให้มันถูกบล็อกเนาะถ้าว่าเฮา add ไปรัวๆประมาณ สี่ห้า คนถ้าว่าเฮา add รัวๆไปประมาณ สี่ห้า คนเนี่ยมันอาจจะโดนบล็อกเนาะทุกคนเฮา add คนสองคนแล้วเฮามาลิ้นแถวนี้เบิ่งวิดีโอเบิ่งหยังให้มันมีการเคลื่อนไหวใน WeChat ของเฮาแล้วพักไว้ชั่วโมงหนึ่งพักไว้หลังจากนั้นเฮาก็ค่อยมา add ใหม่อีกก็ได้ทุกคน add เพิ่มอีกคนหนึ่ง add จากสามคนก็ได้นี่ add มากดเพิ่มเพื่อน แล้วก็กดวางแล้วก็ค้นหา เพิ่มเพื่อนนี่ถ้าว่ามันขึ้นว่าคุณพยายามมากเกินไปให้ทุกคนหยุดเนาะภายในมื้อน่ะต้องเป็นมื้อหน้ายังมาเฮ็ดใหม่เนาะบ่ให้ทุกคนโลภเนาะถ้าทุกคนโลภอาจ WeChat อาจปิวเนาะบ่ให้ add หลายเนาะแนะนำบ่ให้ add หลายสูงสุดให้ห้าหกคน และก็อีกวิธีหนึ่งที่เราจะแนะนำก็คือ ควรมี WeChat หลายอันเนาะก็คือแบบนี้เข้ามาที่บัญชีเข้ามาใน WeChat เห็นบ่เฮาก็มีสองอันเนาะตัวนี้อันเก่าเฮาตัวนี้ตัวนี้เฮากำลังผูกเข้าไปใหม่คือ ไอ ดี Part Time ของเฮานี่อันหนึงสามารถผูก WeChat ได้เป็นสิบอันเนาะทุกคนเฮาสามารถแบ่งภารกิจเฮ็ดได้เนาะส่วนเป็นวิธีเฮ็ดภารกิจก็คือแบบนี้แหละ หลังจากเขารับแล้วเนาะ ให้เขามาที่คัดลอกเนาะทุกคนนี่ คัดลอกหรือว่าคัดลอกข้อความแล้วดาวน์โหลดรูปภาพ แล้วเราค่อยไปใส่เนาะคือดังคลิปที่เราเคยสอนผ่านไปเนาะ ส่วนสำหรับการหาแบบบ่มั่นใจ ถ้าบ่มั่นใจว่าเป็นคนใดเนาะ ให้ทุกคนนะกดคัดลอกแล้วเรากดคัดลอกแบบนี้แล้วมาวางเบิ่งซะก่อน วางค้นหาเนาะค้นหาแบบนี้ แต่บ่ให้เพิ่มเพื่อน ถ้าว่าคนที่มันหับมันจะเห็นขึ้นว่าส่งข้อความเลยเนาะถ้าเราเพิ่มเพื่อนมันจะเป็นการเพิ่มซ้ำนะ เราบ่มั่นใจว่าเป็นคนใด ถ้าว่าแม่นแล้วมันขึ้นให้เป็นส่งข้อความแล้ว เราก็กลับมาหน้านี้แล้วก็กด ดาวน์โหลดรูปภาพคัดลอกข้อความ แล้วก็ไปส่งแล้วก็แคปคือคลิปก่อนนั่นเนาะแล้วก็ เราก็มาส่งงานแบบนี้นี่ส่งสนทนาส่งรูปสนทนาแล้วก็ส่งรูปโปรไฟล์คัดลอก ไอ ดี แล้วก็ส่งงานถือว่าเสร็จสิ้น แล้วเพื่อความปลอดภัยและความชัวร์ของเรา ให้ไปลบลบเป็นเพื่อนจากเขาเนาะย่านเขาบล็อกของเราเนาะเพราะบางคนมันจังไรมันก็บล็อกหั้นนะ เออคลิปนี้ก็สิมาประมาณนี้เนาะตอนนี้เราก็ ผู้ใดอยากลิ้นหรือว่าอยากเฮ็ดก็อยากเป็นเป็นลูกทีมมันก็ให้คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเราจะปะเบอร์ให้ติดต่อหรือว่าโหลดอยู่ใต้คลิปนี่ก็เป็นลูกทีมเราได้เนาะ ตอนนี้เราก็มีค่าคอมมิชชั่นก็มีอยู่ เจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะเราเฮ็ดมาประมาณ สามสี่ วัน คือจำนวนทีมงานในกลุ่มของเราตอนนี้ก็มีร้อยเจ็ดคนแล้วเนาะคือเราสามารถปรึกษากันได้แล้วก็พร้อมสอนทุกคนที่อยากลิ้นเนาะทุกคนที่มี วี แซท หั้นนะ คลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ไปสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่ง